สนับสนุนโดย เบเน่พลัส บาย เบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2
นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ตนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการลงทุนและการค้าต่างประเทศของอียิปต์ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางการค้าไทยอียิปต์และแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับอียิปต์ผ่านระบบการประชุมทางไกลตามที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยการลงนามเอกสาร2ฉบับครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าระหว่างไทยกับอียิปต์ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นและเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ 70 ปีระหว่าง2ประเทศในปี 2567 นายพิชัยเสริมว่าการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมทางการค้าหรือ JTC ไทยอียิปต์จะเป็นกลไกสำคัญสำหรับรัฐมนตรีการค้าทั้งสองประเทศเพื่อใช้หารือนโยบายและแนวทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการสร้างความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนที่สองฝ่ายจะได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมโดยกำหนดสาขาความร่วมมือทางเศรษฐกิจสำคัญที่สองประเทศจะร่วมมือกันในระยะ 5 ปีได้แก่การค้าและการลงทุนเกษตรกรรมการรวมกลุ่มและเขตอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อย อียิปต์เป็นตลาดใหม่ที่มีศักยภาพสำหรับการค้าและการลงทุนของไทยมีทำเลที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของการขนส่งสินค้าทางทะเลเชื่อมโยงทวีปเอเชียและทวีปยุโรปผ่านคลองสุเอซและเป็นประตูสู่การค้าประเทศอื่นๆในแอฟริกาและตะวันออกกลางอียิปต์จึงมีศักยภาพสูงในการเป็นแหล่งกระจายสินค้าของไทยนอกจากนั้นปัจจุบันอียิปต์ยังมีนโยบายที่เปิดรับการค้าและการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นทำให้ผู้ประกอบการไทยให้ความสนใจกับอียิปต์มากขึ้นผมจึงเสนอให้จัดการประชุม JTC ไทยอียิปต์ครั้งที่ 1 ภายในครึ่งแรกของปี 2568 เพื่อเร่งใช้ประโยชน์จากกลไก JTC ดังกล่าวในการแสวงหาความร่วมมือและแนวทางที่จะอำนวยความสะดวกและลดอุปสรรคทางการค้าและการลงทุนให้แก่ผู้ประกอบการไทย ปัจจุบันอียิปต์เป็นคู่ค้าอันดับ 5 ของไทยในทวีปแอฟริกาในปี 2566 การค้าระหว่างกันมีมูลค่า 725.12 ล้านดอลลาร์สหรัฐไทยส่งออกไปอียิปต์ 666.16 ล้านดอลลาร์สหรัฐและนำเข้าจากอียิปต์มูลค่า 58.96 ล้านดอลลาร์สหรัฐสินค้าส่งออกสำคัญของไทยอาทิผลิตภัณฑ์ยางไม้และผลิตภัณฑ์ไม้เคมีภัณฑ์รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบและอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปสินค้านำเข้าสำคัญจากอียิปต์อาทิเหล็กเหล็กกล้าและผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เวชกรรมและเภสัชกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูป และเครื่องจักรกลไฟฟ้าส่วนประกอบทั้งนี้ในช่วง 10 เดือนแรกของปี 2567 การค้าสองฝ่ายมีมูลค่า 592.96 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงร้อยละ 0.46 จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า